ก็สวัสดีครับ พบกับต่ายปลาจิ๋วนะครับ วันนี้ ผมก็ สั่ง พันธุ์ต้นอ้อยนะครับ สุพรรณบุรี 50 นะครับ จากไร่ธนาธรนะครับ ผมสั่งมา 50 ข้อนะครับ ราคา 250 บาทนะครับ ส่งฟรีนะครับ ก็ ช่วงนี้ก็หน้าฝนนะครับ ก็ไม่มีอะไรจะทำนะครับ ก็กะจะ เอาอ้อย มาปลูกไว้นะครับ เพื่อจะขยายพันธุ์นะครับ ช่วงนี้ก็อยากจะ มีรายได้เสริมนะครับ จากการทำงานนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับ ว่าอ้อยสุพรรณบุรีนะครับ จะหน้าตาเป็นยังไงนะครับ เป็นข้อตาอ้อยนะครับ ที่ผมสั่งมาจากไร่เลยนะครับ ไร่ธนทรนะครับ เป็นอ้อยคั้นน้ำนะครับ สายพันธุ์นะครับ สุพรรณบุรี 50 นะครับนะ ก็เอามาปลูกไว้นะครับ เวลาไปตกปลากระหายน้ำนะครับ อยากกินอะไรเย็นๆหวานๆนะครับนะ ก็จะพกติดตัวไปนะครับ ก็จะเป็น นะครับ นี่นะครับ โอ้ นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับนะ นี่ครับ เป็นข้อตานะครับ เป็นอ้อยคั้นน้ำนะครับ สายพันธุ์ สุพรรณบุรี 50 นะครับนะ ก็ผมสั่งมา 50 ข้อตานะครับ ก็จะได้มาแบบนี้เลยนะครับ ก็ มีที่ อยู่ประมาณ 1 ไร่นะครับ ก็ว่าจะเอาไป ปลูกไว้นะครับนะ เพื่อจะขยายพันธุ์นะครับ ผมสั่งมา 50 ข้อตานะครับ ตอนนี้จะปลูกเพื่อขยายพันธุ์นะครับ ไม่รู้ว่าจะเกิดหรือเปล่านะครับ ก็ไม่เคยปลูกเหมือนกันนะครับ อ้อยนะครับนะ ก็ไปตกปลานะครับ มันเกิดอาการกระหุงกระหายน้ำนะครับ ก็เดี๋ยวจะเอาไป เพาะ เป็นอ้อยหีบนะครับเขาเรียกอ้อยหีบนะครับ อ้อยคั้นน้ำนะครับ ก็ได้มานะครับ 50 ข้อตานะครับ จากไร่ธนทรนะครับนะ ผมก็จะเอามาปลูกแบบอินทรีย์นะครับ ปลูกแบบอินทรีย์เลยนะครับ สวยนะครับนะครับโอ้โห นะครับบางอันก็ เริ่มงอกแล้วครับนะ มีรากอ่อนออกมาแล้วครับ แก้กระหายน้ำนะครับ นี่นะครับนะเดี๋ยวผมก็จะเอาไป แช่น้ำไว้1 คืนนะครับ ก็ดูจาก YouTube ก็มาเหมือนกันนะครับ วิธีการปลูกอ้อยนะครับ <laughs> ก็จะเอาไปแช่น้ำไว้สัก1 คืนนะครับแล้วก็เอาไป ใส่ถุง แล้วก็ไปบ่มไว้นะครับ เพื่อจะให้รากมันออกนะครับนะ แล้วเราก็จะไปผมก็จะไปชำไว้ก่อนนะครับ ไปชำไว้ก่อน ให้มัน หน่อมันแทงออกมาก่อนนะครับผมจะเอาไปลงหลุมนะครับ เพื่อมันจะได้เกิดไล่เลี่ยกันนะครับนะ ให้มันไปโตพร้อมกันนะครับ ถ้าเราไปชำไว้นะครับเราจะเลือกได้นะครับนะว่า หน่อมันจะเท่ากันไม่เท่ากันนะครับเราเลือกลงหลุมได้นะครับ เวลามันเจริญเติบโตมันก็ได้เจริญเติบโตพร้อมกันนะครับเป็นรุ่นเดียวกันนะครับนะ ก็จะมาปลูกแบบอินทรีย์นะครับ เพื่อสุขภาพนะครับ เวลาไปตกเบ็ดนะครับ อากาศร้อนๆกระหายน้ำอยากกินอะไรเย็นๆหวานๆนะครับก็นี่ครับ น้ำอ้อยครับนะ ตอนนี้ผมก็จะ เอามาปลูกเพื่อขยายพันธุ์ก่อนนะครับก็ ยังไม่มีแบ่งนะครับผมก็เพิ่งสั่งมานะครับนะ เดี๋ยวผม ลองปลูกดูก่อนนะครับนะว่าจะเป็นยังไงนะครับ แต่ก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ ว่าเป็นแบบไหนนะครับ ไม่รู้ว่าจะขึ้นหรือเปล่า ผมก็ปลูกอะไรไม่ค่อยขึ้นซะด้วยนะครับ ดูจากประสบการณ์มาแล้วครับ ปลูกมาหลายอย่างแล้วครับ ก็ปลูกมาทั้ง กล้วยหอมทอง ปลูกตะไคร้มาครับก็ ไม่ประสบผลสำเร็จสักเท่าไหร่นะครับเพราะระบบน้ำไม่ค่อยดีนะครับ ก็ได้สายพันธุ์ อ้อยนะครับก็สายพันธุ์สุพรรณบุรี 50 มานี่ก็ว่าจะวางระบบน้ำให้ดีหน่อย นะครับเผื่ออนาคตนะครับ ช่วงนี้อ้อยก็เศรษฐกิจอ้อย ก็ดีนะครับนะ ก็เห็นเขาปลูกกันเยอะนะครับ ก็อยากลองปลูกดู ลองศึกษาดูนะครับ ผมก็ศึกษามาเยอะนะครับ รู้เกือบทุกเรื่องนะครับนะแต่ไม่เคยได้ดีทุกเรื่องนะครับ ก็ศึกษาไว้เป็นความรู้ครับ ลองปลูกดูครับ ไม่ให้เขาหลอกได้นะครับ ไม่รู้ว่าจะประสบผลสำเร็จหรือเปล่า หรือว่าจะเป็นธุรกิจได้ไหมมี เป็นรายได้เสริมได้ไหมครับ เดี๋ยวก็ลองติดตามดูครับผมจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับนะ แต่ว่าก็เอามาศึกษาดูนะครับนะ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ อ้อยสุพรรณบุรี 50เพื่อไม่ให้เขาหลอกได้นะครับ ศึกษาไว้เป็นประสบการณ์ชีวิตนะครับ ไปที่ไหนก็จะพอคุยกับเขาได้นะครับ โอเคครับนะ เดี๋ยวผม เอาท่อนพันธุ์ไปแช่น้ำแล้วก็ คงไม่ถึงวันนะครับ ก็แช่สัก6 โมงครับ สัก2 ชั่วโมงครับนะ แช่สัก2 ชั่วโมงแล้วผมก็จะเอาใส่ถุง ทิ้งไว้สัก2 วันนะครับ โอเคครับนะ เดี๋ยวเราเอา ท่อนพันธุ์นะครับ ไปแช่น้ำกันครับ เดี๋ยวผมเก็บใส่ก่อนไปหาอุปกรณ์ก่อนนะครับนะ ไปครับ ก็ครับนะเดี๋ยวผม พาท่อนพันธุ์อ้อยสุพรรณบุรี 50 มานะครับ มาแช่น้ำทิ้งไว้สัก2 ชั่วโมงนะครับ อันนี้ก็เป็นท่อนพันธุ์ที่ทาง ไร่ส่งมาให้นะครับ ผมก็สั่งเคอรี่มานะครับ 50 ข้อตาครับ ก็250 บาทครับนะ เดี๋ยวตักน้ำใส่ กระมังนะครับ ก็จะเทท่อนพันธุ์ลงเลยนะครับนะ นะครับนะ ก็จะเทไว้เลยครับ มาลองไปพร้อมกันนะครับนะมาลองไปพร้อมกันครับ เป็นครั้งแรกเหมือนกันครับที่ปลูกอ้อยนะครับนะฮะ เดี๋ยว นี่เขาบอกว่าเป็นนี่เป็นท่อนช่วงท่อนปลายนะครับ เขาบอกว่ามันจะเกิดดีครับนะ แล้วมันจะแตกตาดีแตกหนอดีนะครับ ลองแกะเอา จะเกิดไหม นี่ครับ นี่ครับท่อนปลายก็จะเป็นตาแบบนี้นะครับนะ นี่ครับ เป็นตาแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับไปแช่น้ำไว้ก่อนครับ แช่ไว้2 ชั่วโมงครับนะเดี๋ยวผมก็จะ เอากลับไปใส่ถุงแล้วก็จะ มัดปาก เพื่อให้มันชื้นนะครับ กระตุ้นการแตกรากนะครับ ให้เขาแตกรากมาครับ แช่ไว้2 ชั่วโมงครับนะ แล้วเราจะเอา ใส่ถุงมัดปากทิ้งไว้2 คืนนะครับแล้วเราก็จะไป ลงถุงชำกันครับนะ โอเคครับ เดี๋ยวทิ้งไว้2 ชั่วโมงครับนะ ครับนะ เห็นหน้าไหม
เห็นไม่เปิดแฟลช
ครับนะ ก็แช่ไว้ครบ2 ชั่วโมงแล้วครับก็ จะมาเอาข้อตาอ้อยขึ้นนะครับ ก็เก็บใส่ตะกร้านะครับ ทำไมถึงเก็บใส่ตะกร้านะครับให้มันสะเด็ดน้ำนะครับนะ ถ้าไม่สะเด็ดน้ำเราเอาไปใส่ถุงแล้วมันจะ เน่านะครับ ตามันจะเน่านะครับ พอน้ำมันขังแล้วมันจะเน่าข้อตา ก็ให้มันสะเด็ดน้ำครับ เก็บใส่ตะกร้าเพื่อให้มัน สะเด็ดน้ำก่อนนะครับ เลยครับ นี่นะครับนะ เดี๋ยวเราก็จะเอาใส่ถุงนะครับ เดี๋ยวไปเอาถุงก่อนนะครับนะ นี่ครับ เราก็จะใส่ถุงเลยนะครับ เก็บใส่ถุงอยู่ครับ เก็บใส่ถุงครับพอเก็บใส่ถุงแล้วเราก็จะมัดปากนะครับ มัดปากเสร็จแล้วก็ไปไว้ที่ ไอ้ ทึบแสงหน่อยนะครับ เพื่อจะหลอกมันนะครับนะฮะ โอเคครับ แบบนี้ก็มัดปากนะครับนะฮะ นี่ครับ แล้วเราก็ผมก็จะใส่กล่องเดิมนะครับ ที่เขาส่งมาให้นะครับ ครับนะ ก็จะเอาใส่กล่องนะครับ ทิ้งไว้ครับ ก็ผมจะทิ้งไว้2 คืนนะครับ เพื่อให้รากมันโผล่มานะครับ เพื่อรากโผล่มาแล้วเราก็จะไปลงถุงชำนะครับ ต่อไปครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ ไปครับผม